โอ้ยบ่เข้มบ่เข้มสนอก
อย่าลืมเอาอันนี้ไปให้กบเธอนะนี่
เข้มดอก เออเออโอ้ยมันหมักตัวนี้เขาเนี่ย หมักที่สุด
เมนูอ่อมกบ
หอมฉุยเลยนะเนี่ยอ่ะ
เลิศ
ว่างผีก็ได้ดอกเนาะ
ว่างรถ
โอ้ยข้าวเหนียวมีอยู่บ่ดำบ่ดำเด้บ่ดำเด้
มันสีดำปะล่ะ เออว่างรถ
โอ้เสียบที่นี่จาน
คู่เตียง ซุปเห็ดรถเออ
ข้าวเบียร์อุ้ยตุยพุ่นดิเห็นบ่คุณ
เตียงมันสิซุปเห็ด
เออข้าวเบียร์อุ้ยตุยพุ่นดิผู้ใดอยากมาเด้อนั่นพุ่นว่าออมกบคักเนี่ยเด้อผักไส้พุ่นตัวนี้
เลิศเลิศ ว่าสิไอเฮฟแตกโปรอีกแล้ว
ไม่มีปัญหา
ไอเฮฟแตกปุ๊แตกปะอีกแล้วฉัน
ไม่มีปัญหากับไอเอฟ หนึ่งสองกองคุณบ่ต้องหุงอะไรเต้งคุณก้อนหนึ่งคุณกินบ่หมด
พูดได้อาหารอันไทยเขาก็มีเขาก็เลยสิหุงไว้เพื่อเด็ก
คอยเช่าว่าเจ้าจะไปหาไอเลยแนวสันพนาวาเต็งมากูไหมเจ้าเฮ็ดบ่แซ่บเจ้าคนใจฮ้อนเฮ็ดมาลึกปึกปักมันเสียงมากูไหม
แกว่าแกสิปรับปรุงสูตรให้อยู่นี่แต่ว่าสิได้ส่ำใดบุ
บ่กะบ่คำนวณเออ แล้วว่าอันที่จริงแกงใส่บัวใส่กะทิน่ะมันต้องแซ่บเจ้าน่ะมันเฮ็ดมันบ่รสชาติบ่แม่น
นี่ อันนี้
ใส่พริกแกงหลาย ปกติไผเช่าเรามักเล่นแกงสิ
อันนี้พริกแกงตรงน้อยเออแม่นพริกแกงน้อยตรงน้อยก็นี่
เจ้าเฮ็ดบ่เป็นเจ้าเฮ็ดแนวสิพะนะว่า
น้ำตรงขาวจานพาน
เออ แล้วว่าเจ้า
บ่ใช่สีมาแดงจึงครึ่งเมื่อกี้
พอว่าอันเราอันเราว่าเรากินอยู่บ้านพี่ยิ่งเราเพิ่นว่าแซ่บเพิ่นเฮ็ดใส่ปลาทูเป็นโต
อืม
ปลาทูสด
ปลาทูสดมั้ง
แล้วเฮ็ดปลาทูเป็นโตมันบ่แม่นรสจังซี่อันนี้โตมันเป็นต้มสมต้นพะนะ
มันสิไป
โอ้ยเจ้าอย่าเว้าเลยเถอะพ่อเจ้าสนุกข่อยก็บ่สร้างเนาะแนวสิข่อยเฮ็ดจังซี่ล่ะกันถามแม่เขาก็เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานก็เฮ็ดไปซั่นล่ะฮะ
มันสิเป็นสูตรใดบ่
แล้วบัดนี้ยายอ้วนบ่ไปกบแกกูเลยไปงัวดอกระหว่างที่อุ้ยเอาตัวเนาะมันกินดีนะกบน่ะนะเอาไอ้กบกูเลย
เดี๋ยวให้เขาปรับปรุงสูตร กูแตงอัน ซุปอันเห็ดเปียงมันก็สิเข้ากันกับเมนู
เอาที่ล่ะ
นี่เขา
เออ
เพราะว่าล้างไว้แล้วนี่เห็ดล้างไว้ให้แกแล้วแกสิมาอูซุปได้
แซ่บอีหลีเออ ซุปข้าวเดียวเท่าแล้วซุปเห็ด
ซุปเห็ดอันมันจะมีเห็ดดอกยาวอ่ะดอกหนึ่ง
อันว่าซุปเห็ดล่ะเนี่ยมันแซ่บอ่ะ
เห็ดปวก เห็ดปวกใหญ่อ่ะ
เล็กน้อยมื้อนั้นมันว่าสิมาอยู่เด้มันจังไดมันบอกทุยบ่แล้วซั่นนี่เด้
แต่ว่าประหัดผักนี่เอาไว้จากมื้อเว้นสบายให้จังได
กินเลยก็ได้ เก็บไว้อีกต้องพัก
ตามนั่นรู้เรื่อง เตงคือบ่เอาอันนั้นพัด อันก้านนั่นไหม
เสียดายบักอื้อเว้ย
เห็ดจูดจาดจูดจาดข้าวเดียวแต่สะอาด
เสียง เสียดายบักอื้อสิปิดไม่เตงผัดไหม
เออไม่ยายเตงพัดยายเตงพัดแซ่บ
เตงผัดใส่ไข่ไหม กูก็ไม่กินน้ำมันนั่นล่ะ
นี่เห็ดได้เห็ดตัวนี้มา มื้อเช้าคุณตาเข้มไป
กูว่าอยู่เอาเขาไปยังบ้าน
เออ
เขาไป
ไปเบิ่งเขาซ่อมอันนั้นให้แก
นี่จักเนี้ยเบิ่งมือดอกนะไปเบิ่งเขาทัดอีหยังพุ่นล่ะ
เขาทัดเขาจะซ่อมโทรทัศน์ให้แก
ก็เลยว่าเกาบอกมากินเขาเด้อสิออมกบเออสิออกมากินที่ละอะเด็กที่มึงดิล่ะ
โอ้เป็นตะขักอยู่จาน
แซ่บอีหลีย่อมเอาย่อมเราอยู่ว่าเฮ็ดออมอีหยัง
เดี๋ยววันนี้เราก็ได้นี่นะคะเมนูเลิศของเรา
ว่าข่อยสร้างอยู่
เมนูเลิศเมนูเด็ด
อันนี้
พอผักหน้าหน้าชนิดนี้ต่างๆใดๆนี่คักอยู่นี่เบิ่งเดี๋ยวเบิ่ง
แม่น บักบวบ ได้บักบวบหน่วยหนึง
เขาก็ชีวิตเจ้าอยู่นี่ตัวนี้
แข้ง ดอกบักอื้อผักไส้ผักอีตูต้นหอม
หลากหลายแทนด้วย
สินะผักต่างๆนานาผักข่อยมันหลายเนาะบ่ได้ซื้อพ่อเม็ดได้ในอาหารในเมนูในหม้อนี่อาหารในหม้อนี่นี่ของตัวเองทั้งนั้นเด้นี่
ในสวนโดยตรง
ในสวนโดยตรงได้ซื้อเขาแต่ผงชูรสกับปลาแดก
ที่สุดของอ้วน
ของอ้วนนอกนั้นของอ้วน